สวัสดีจ้า คลิปนี้ช่างซ่อมผ้านะคะ จะมาใส่ ยางยืด ยางยืดกับกางเกงว่ายน้ำนะคะ ตัวนี้นะคะ เนี่ยเราเลาะออกแล้วนะ การคำนวณนะคะ การคำนวณยาง เราก็จะใช้วิธีนี้เลยนะคะ จับยางมากับริมผ้าแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงมานะคะ ดึงมาให้สุด พอดึงมาสุดเนี่ย เราคิดว่าถ้าเราทำพอดีตัวเนี่ย มันก็จะเขาเรียกอะไร ก็จะใหญ่เท่าเดิมเนาะ ก็ไม่รู้จะทำใส่ไปเพื่ออะไรเนาะ เราก็เลยจะหดยางเข้ามาประมาณนะคะ ประมาณเนี่ยให้เหลือจากตรงเนี้ย อ่า อันนี้มันเป็นสองชิ้นนะคะ สองชิ้นหน้าหลัง เราก็จะคำนวณเลยนะคะ จากนี้เข้ามาหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วก็เป็นสองนิ้วนะคะ ก็นับเลยค่ะ สอง สี่ หก ก็เท่ากับต้องหดยางออกหกนิ้วนะคะ เนี่ย แต่ครึ่งหนึ่งก็เท่ากับสามนิ้ว หมายถึงว่า จากริมยางเนี่ยมาเนี่ยสามนิ้ว แต่มันรวมชิ้นหน้าชิ้นหลังเนี่ย ก็เป็นหกนิ้วนะคะ ร้านเราจะใช้ยางสองชั้นนะคะ เพราะว่า อ่า สภาพยางเนี่ยมันไม่ค่อยดีนะคะ ก็จะใช้สองชั้นไปเลย แล้วก็เพื่อนๆถามว่าทำไมต้องใช้สองชั้นนะคะ เพราะว่าที่เคยบอกนะคะ เราคิดว่ายางมันคุณภาพไม่ดี หรือว่าเราซื้อมาถูก เราก็เลย ใส่ให้ลูกค้าไปสองชั้น แล้วก็หลังจากที่เราใส่ยางไปให้ลูกค้าสองชั้นเนี่ย ก็จะไม่มีอาการแบบว่ากลับมาแก้อีกนะคะ จากกางเกงนะ เนี่ยเราก็เอาอันนี้นะคะ ยัดไปตรงกลางแบบนี้ แล้วเราก็ต่อยาง ตัวนี้เป็นกางเกงว่ายน้ำนะคะ เป็นผ้าเด้งๆ เรายังไม่รู้นะว่าจากเราเนี่ยจะทำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวให้ลุ้นไปกันเลยกับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่า ไม่ได้ลองทำมาก่อน ว่าผ้าอ่าที่แบบเป็นผ้าชุดว่ายน้ำเนี่ย มันจะ เย็บได้หรือเปล่านะคะ ช่างก็ยังไม่รู้เหมือนกันเนาะ พอเราเย็บต่อยางได้แล้วนะคะ เนี่ยตัวนี้เขาก็ให้มาเย็บเข้านะ เราก็ยังไม่ได้ลองดูนะคะ เดี๋ยวเอาไว้ทำคลิปต่อไปนะคะ พอเราต่อยางเสร็จแล้วนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนตีนผีเป็นตีนผีข้างเดียว ตีนผีใส่ซิปข้างเดียวนะคะ ตีนผีใส่ซิปข้างเดียวที่เคยแนะนำไว้นะคะ ส่วนกางเกง กางเกงเราก็โพ้งริมก่อนนะคะ เนี่ยเราโพ้งริมผ้าไว้ให้ลูกค้าก่อน เพราะว่าเราจะห่อยางนะคะ ตอนที่ลูกค้าให้มาเนี่ยมันจะเป็นแบบว่ายางเล็กๆ แล้วของเราไม่มีนะคะ เราเลยใช้ยางสามกระเบียดนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ยางเล็กแล้วมันต้องแบบไปลาชายอะไปลายางอะ เราไม่สามารถ ลาได้นะคะ ทีนี้จะมาบอกเทคนิคเพื่อนๆอย่างหนึ่งนะคะ กรณีที่ เราจะเปลี่ยนตีนผีนะคะ ตีนผีอ่าข้างเดียวแบบเนี้ยเอากล้องไปไหน ตีนผีข้างเดียวแบบนี้นะคะ เนี่ยที่ใส่ซิปนะคะ แล้วกรณีที่เข็มกับ รูรูตีนผีเนี่ยมันไม่ชิดกันนะคะ เราก็จะใส่ซิปเนี่ย ทำให้ซิปซ่อนหรือซิปอะไรเนี่ยมันไม่ชิดฟันสวยนะคะ วิธีของช่างซ่อมผ้าปกติก็จะให้เพื่อนๆนะ เนี่ยไขตรงนี้ ไขตรงข้างๆจากเนี่ยนะที่เคยบอกนะคะ ปักเข็มลงกับตีนผีแล้วก็ไขตรงนี้ออกแล้วก็หมุนตีนผีเงี้ยให้มันชิดนะคะ แต่พอเรามาเปลี่ยนเป็นตีนผีธรรมดาเนี่ย มันก็จะมีปัญหานะคะ มีปัญหาในการเย็บคือเข็มมันไม่ตรงร่องตรงนี้นะเนี่ยมันไม่ตรงร่องนี้ มันก็จะมีปัญหาอีก ทีนี้ก็เลย ไอ้วิธีเนี้ยเคยใช้มานานแล้ว แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้อีกก็ลืมไปนะว่าตัวเองก็ทำได้นะคะ ก็เลยหาวิธีใหม่นะคะ โดยการเอากระดาษนะคะ หากระดาษ มาพับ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 แล้วก็ยัดใส่ไว้ตรงนี้นะคะ ใส่ไว้ในตีนผีเนี่ย แล้วเราก็ ใส่เข้าไปในจักรนะ ใส่ปกตินี่แหละ เนี่ย ทีนี้นะคะ กระดาษมันก็จะเข้าไปไปลอง ไปหนุนอะไปหนุนอยู่นะคะ มันก็จะทำให้เข็มเนี่ย ชนพอดีนะคะอ้าวเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นนะคะ เพราะว่า กล้องมัน ไม่ได้ซูมใกล้นะคะ เนี่ยมันก็จะเข็มชิดพอดีนะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปไขข้างจักรนะคะ เอากระดาษนะคะ มายัดไว้ เทคนิคเล็กๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องยางเราต่อ เราก็จะเอา ชิ้นไหนชิ้นหน้าล่ะ เอายางไว้ทางด้านหลังนะคะ ต่อยางไว้ทางด้านหลัง เอาวางนะคะ เอายางวางทางด้านผิดแบบนี้ แล้วเราก็ตลบนะคะ ตลบผ้าห่อมาแบบนี้ ห่อแบบแบบนี้นะ แล้วเราก็เอาตีนผีข้างเดียวของเราเนี่ยที่ใส่เนี่ย วางชิดเลยนะคะ เอาตีนผีเบียดนะคะ เบียดเนี่ย เบียดยางเนี่ย เย็บไปเลยนะคะ ปล่อยได้ปกติ อันนี้ลองดูก่อนนะว่า จากเราเนี่ยมันจะเย็บผ้ายืดตัวนี้ได้ไหมนะคะ แล้วเราก็ห่อมาเรื่อยๆนะคะ ห่อ เอาผ้าขอบห่อมาเรื่อยๆ ตีนผีลักษณะนี้นะคะ มันจะชน อ่า ตรงนี้พอดีนะคะ มันจะไม่ทำให้ ให้ยางดิ้นไปไหนแล้วนะคะ มันจะล็อกยางไว้ ปกติจะไม่ค่อยรับทำนะคะกางเกงชุดว่ายน้ำงานผ้าว่ายน้ำอะไรเนี่ย เพราะรู้สึกมันจะทำยาก จักรมันก็จะมีปัญหาด้วยนะ แต่อันนี้ จักรไม่โดดก็ถือว่าโอเคนะคะ จักรไม่โดดถือว่าโอเค ในขณะที่เราเย็บไปนะคะ เราดึง เราดึงผ้าเนี่ย ดึงผ้าที่จะมาห่อยางเนี่ย ให้มันชนยางนะคะ แล้วก็ดึงผ้าให้มันตึงๆนะคะ เนี่ย แล้วก็เอา อ่า ตีนผีเราเนี่ย ชนไปอย่างนี้นะคะ ตรงนี้มันก็จะตกร่องตรงนี้นะคะ เพื่อนๆถามมาบางท่านนะคะ ถามมาว่า เราเย็บผ้ายืดเราใช้เข็มอ่าเบอร์อะไรนะคะ เราใช้เข็มเบอร์สิบเอ็ดนะคะ เบอร์สิบเอ็ดแต่ว่า เข็มน่ะ มันจะเป็นแผงสีเขียว เอ้ยไม่ใช่ พูดไปเรื่อย เป็นแผงสีฟ้านะคะ เป็นแผงสีฟ้าแบบนี้นะคะ แต่มันก็เขียนคำว่า ดี บี เหมือนกันนะ แต่อันนี้มัน เรา อ่า มันก็จะเขียนอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย มันก็จะมีคำว่า ดี บี เหมือนกันนะ ดี บี เหมือน เหมือนที่เราซื้อเข็มทั่วไปนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามันเป็นยี่ห้อนี้ แล้วก็เป็นแผงสีนี้นะคะ แพงอยู่นะ แผงหนึ่งเก้าสิบห้าบาท ซื้อแถวแถวบางบัวทองนี่แหละ เนี่ย อันเนี้ยเราใช้เบอร์สิบเอ็ดนะคะ ใช้เย็บผ้ายืดแล้วก็ ก็ใช้เย็บผ้าทั่วไปนะ ที่เห็นเย็บยีนเย็บอะไรอะ ถ้ามันไม่หัก เราก็ใช้ ตัวนั้นแหละ ไม่ได้เปลี่ยนนะคะ ถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีนะคะ ใช้ดีมาก มีเพื่อนๆถามมา ถามซื้อแต่เราไม่มีขายนะคะ ปกติก็ไปซื้อของเองไม่ได้ ต้องใช้ แก๊ปไปซื้อนะคะ ใช้แก๊ปไปซื้อ จริงๆกางเกงว่ายน้ำเขาจะขอบเขาจะไม่ค่อยย่นเท่าไหร่เนาะ มันจะเป็นแบบว่า ผ้า ผ้ายางกับผ้ามันจะพอดีกัน แต่เราทำไม่ได้ไง เราจักรเรามันไม่ใช่จักรดึงยางไม่ใช่อะไร ถ้าเราทำเนี่ยมันจะ ดูเหมือนยางตลอดเวลา ดูไม่กระชับอ่ะ เราก็เลยต้องตัดยางให้เล็กกว่านะคะ ตัวนี้ตัดให้เล็กกว่ารอบตัวนะคะ หกนิ้ว ลูกค้าเขาบอกว่าเขาเอวใหญ่ เอวเล็ก สะโพกใหญ่ เขาก็เลยต้องซื้อกางเกงที่ ให้มันขึ้นสะโพกได้ก่อนอ่ะ พอเอวก็ต้องมาเก็บเข้า อย่างตัวนี้นะคะ อย่างตัวนี้ลูกค้าก็มาเก็บเข้าเนี่ย ยางใหญ่นะคะ ก็มาเก็บเข้า เก็บไปแล้ว เนี่ย แล้วเราก็ดึงนะคะ ดึง ดึงไล่ยาง ดึงให้ยางมันย่นน่ะ มันย่นเป็นที่ที่มันย่นไม่เสมออ่ะ เราก็แต่งนะคะ แต่งให้มันเสมอ อันนี้รอยจบไม่ตรงนะคะ รอยจบไม่ตรงเราก็ซ่อมนะคะ รอยที่เราจบได้อะค่ะ มันไม่ตรงกัน เราก็ซ่อม ซ่อมแล้วก็เลาะออก เขาเรียกผ้าอะไรไม่รู้ ผ้าไมโคร เพื่อนๆเรียกว่าอะไรเนาะ พูดไม่ถูก <laughs> ช่างไม่ค่อยรู้เรื่องผ้านะคะ เป็นช่างเย็บผ้าที่ไม่ไม่รู้เรื่องผ้าเลย ถามว่าผ้าอะไรเงี้ย ไม่ไม่รู้ ผ้าป่านกับผ้าโทเลงแยกไม่ออกเลยช่างอะ รู้แต่มันเป็นผ้าผ้าทำเชิ้ตผ้าอะไรเงี้ย รู้อย่างเงี้ย แต่ไม่ไม่รู้ว่ามันเรียกชื่อผ้าอะไร วันนี้ลองใช้ small talk ทำ ทำเนาะ เพราะว่าบางทีพูดเสียงมันไอเนี้ย พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะย้ำนะคะ จะย้ำตรงที่เป็นรอยต่อนะคะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังชิ้นข้างอะไรเงี้ย พอเราแต่งได้แล้วอะ ถ้าเราใส่ยางแบบนี้ของอ่าเอวลูกค้าเนี่ย มันก็จะถูกผ้าเนี่ยพับดึงลงมา เยอะ มันก็อาจจะทำให้เป้าตึงได้นะคะ แต่ไม่รู้มันทำได้แค่นี้นะคะ ช่างไอ้ลูกค้าก็ต้องยอมใส่ที่แบบมันเป้าหย่อนหย่อนไปอะ เป้าตึงๆไปไม่ใช่หย่อนหย่อน โอ้ยพูดผิดพูดถูก แล้วเราก็ย้ำนะคะ ตรงรอยที่เป็นตะเข็บหน้าหลังซ้ายขวาเพื่อไม่ให้ยางเวลาลูกค้าดึงขึ้นมาเนี่ย มันบิดนะคะ มันพับ พอเราย้ำครบหมดแล้วนะคะ เราก็มาลองเช็คดูด้วยการว่าดึงให้มันสุดๆนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาลองมาดึงดูเนี่ย สมมติว่าเราดึงกว้างๆเนี่ยเป็นสะโพกของลูกค้าที่ดึงขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเขาดึงสุดๆอย่างนี้แล้ว มันไม่มีได้เสียงขาดปืดๆๆแสดงว่าใช้ได้นะคะ แต่ถ้าเราดึงแล้ว มันมีรอยขาดปืดๆๆๆเนี่ยแสดงว่าจากตัวนั้นเย็บผ้ายืดไม่ได้นะคะ พอเย็บแล้วได้ขาด ก็มีเท่านี้นะคะ วิธีใส่ยางกางเกงว่ายน้ำเนาะ มันกลับหัวหรือเปล่าไม่รู้อะนะคะ ลองดูนะคะ มีเท่านี้แหละจ้า ไปแล้วจ้า